ไปเที่ยวรอบนี้พาลูกลงรถเมล์ผิดป้ายหนึ่งในความสนุกของการเดินทางนั่นก็คือการหลงทาง
หนึ่ง
ไปเที่ยวรอบที่แล้วก็พาลูกตกรถไฟ รอบนี้จะเป็นยังไงตามมาดูกันนี้จะพากย์เสียงเป็นภาษาไทย
คลิป
แต่ให้ชื่อทริปเป็นภาษาโคราชว่าโกรกกรากทริปโกรกกรากที่แปลว่ารีบร้อนกวีกว่า ตื่นขึ้นมาในเช้าวันอาทิตย์มาเนอมานาแล้วก็พาลูกเก็บกระเป๋าออกไปเที่ยวเลยจ้ะไม่มี
แบบ
plan ใด ๆ ทั้งสิ้นเบื่อตัวเองเหมือนกันทำไมชอบเป็นคนแบบนี้
เบื่อ
เราลองเป็นคนมีแบบแผนในการใช้ชีวิตดูไหมเพื่ออะไรอะไรมันจะง่ายขึ้นเช้านี้ตื่นกัน7:30กินอาหารเช้าเสร็จแม่ก็คิดว่าเอ๊ะจะพาลูกไปทำอะไรดีนะวันนี้ทีแรกว่าจะพาไปว่ายน้ำแต่เอ๊ะอากาศมันเย็นจังเลยอากาศเย็นแบบนี้แสดงว่าจะหมด
เช้า นี้ เลย
summer แล้วนี่มันจะหมด
ฮะ
summer แล้วหรอยังไม่ได้พาลูกไปเที่ยวสวนสัตว์เลยแม่มัวแต่ทำงานเท่านั้นแหละรีบดูตั๋วรถไฟเก็บกระเป๋าหอบลูกหอบเต้าพากันมาขึ้นรถเมล์ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าเราเป็นคนชอบเที่ยวแต่เราไม่มีเงิน
เท่า
<laughs> แถมยังเป็นคนดวงขี้หมาอีกด้วย และนี่ดูดูดูยังไม่ทันจะได้ไปถึงไหน แค่เดินออกจากหน้าบ้านมาขึ้นรถเมล์เนี่ยป้ายรถเมล์หายไม่ได้ขึ้นรถเมล์นานแล้วไงไม่ได้อัปเดตข้อมูลป้ายรถเมล์อันนั้นเขาปิดใช้งานจ้ะตอนนี้มาใช้สำรองก่อนเพราะว่าเขาซ่อมถนนตรงป้ายรถเมล์ดีนะที่ป้ายสำรองเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลก็เลยแบบมองเห็นกันพากันออกมาเร็วยืนรอรถเมล์15
ไม่ โชค อยู่
นาทีถ้วนคนสบายใจได้ตอนนี้สามแม่ลูกอยู่บนรถเมล์แล้วปัญหาก็คือเราจะไปทันรถไฟหรือเปล่าจากในตารางของรถเมล์แล้วเนี่ยถ้าเขาไปถึงที่สถานีรถไฟเราจะมีเวลาทั้งหมด7
ทุก ปัน ดู
นาทีถ้วนที่จะพาลูกน้อยทั้งสองวิ่งไปขึ้นรถไฟนั่นมองเห็นสถานีรถไฟแล้ว แต่ว่ารถเมล์ติดไฟแดง
จะมาแดง
อะไรตอนนี้
ถ้า
สมมุติว่าตอนนี้อยู่โคราชนะ จะขอให้คนขับเปิดประตูแล้วจะพาลูกวิ่งไปขึ้นรถไฟ <laughs> พอลงรถเมล์ได้สามแม่ลูกก็พากันวิ่งสุดชีวิต ตอนนี้ก็คือต้องมารอลิฟต์เนื่องจากชานชาลาที่เราจะไปเนี่ยมันอยู่เกาะกลาง
จ้ะ
แล้วเรามารถเข็นไงขึ้นบันไดเลื่อนก็ไม่ได้ ต้องรอลิฟต์แล้วลิฟต์ก็โอ้โหช้าตอนยอนมากแค่นั้นยังไม่พอลูกสาวต้องเป็นคนกดลิฟต์เองเท่านั้นแม่ก็รีบลูกสาวก็ไม่รู้ว่ากดปุ่มไหน
แค่
แต่ไม่ยอมให้แม่กดต้องกดเองชายออสการ์เห็นพี่สาวกดก็อยากกดด้วย
พอเด็ก
โอ้ยบีบหัวใจแม่สุดและเนื่องจากเราเป็นคนทำอะไรโกรกกรากเราก็เลยมาถึงก่อนรถไฟมา1
สด
นาทีถ้วนไม่ใช่ขบวนนี้นะ
แต่
ของเราอีกฝั่งหนึ่งรถไฟยังมีราง
รถ
แต่อนาคตเลือนลางนั้นคือฉันเอง
สาม
คนแม่ลูกเราจะรอดไหมวันนี้ เราต้องรอด เราต้องรอด เราต้องรอดต้องไหวขึ้นรถไฟมาก็ลุ้นว่าจะมีที่ว่างให้เราจอดรถเข็นหรือเปล่านะไม่อยากให้เด็กชายออสการ์ออกมาจากรถเข็นไม่อย่างนั้นจะควบคุมลำบากมากบันเทิงแน่นอนไม่เวลาซื้อหวยไม่โชคดีแบบนี้เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่ขึ้นมามีที่ว่างและสามารถจอดรถเข็นได้ข้างๆเด็กหญิงเอลิซานั่งนิ่งไม่ขยับตัวเลยจริงคือขยับไม่ได้โดนแม่ล็อกตัวไว้
ก่อน ไม่ ทำ ไม่ ขึ้น ส่วน ความ
มีคนบอกว่าต่อให้ลูกสาวจะหน้าตาเหมือนพ่อยังไง นิสัยก็จะคล้ายๆแม่อยู่ดี เดี๋ยวหิวเดี๋ยวปวดฉี่เดี๋ยวหิวเดี๋ยวปวดฉี่อยู่อย่างงี้วนไปออกมายังไม่ถึง15
ดี รถไฟ
นาที ลูกสาวอยากเข้าห้องน้ำไงล่ะ
ทำ
มากัน3คนแม่ลูกก็ต้องหอบกันเข้าห้องน้ำไปทั้ง3คนจ้ะชายออสการ์ออกจากรถเข็นมาได้
เอาเด็ก
แต่ไม่กล้าปล่อยลงพื้นนะ ต้องอุ้มไว้ตลอดเขาวิ่งวุ่นวายคนนึกภาพตามนะ
กลัว ทุกคน
มือซ้ายอุ้มเด็กชายออสการ์มือขวาจูงมือลูกสาวถึงเปิดประตูห้องน้ำลูกสาวกรี๊ดเสียงดังมากแบบว่าเอ๊ะคลิกคนทั้งขบวนหันมามองว่า
ไป คน แปล
ห้องน้ำมันแบบมันยี่น่ารังเกียจก็ตะโกนเสียงดังว่าไม่นะไม่หนูจะไม่เข้าห้องน้ำอันนี้เด็ดขาด
แล้ว แม่ก็พูดไปกัดฟันไปลิซ่าห้องน้ำมันมีอันเดียว
เราไม่ได้อยู่บ้านลูกห้องน้ำข้างนอกก็แบบนี้แหละเดี๋ยวมามาเช็ดให้แล้วก็นั่งได้
ความสะอาดพอรับได้แต่กลิ่นมันแรงอยู่
และทุกคนคิดว่าลูกสาวดิฉันจะยอมไหม
คำตอบก็คือไม่
แม่กัดฟันมาลูกก็กัดฟันกลับหนูจะไม่ยอมเข้าห้องน้ำอันนี้เด็ดขาดน้ำเสียงที่ดังชัดเจนคนได้ยินกันทั้งขบวน
ด้วย ไม่งั้นจะฉี่ใส่กางเกงนะลูก
ไม่เอาหนูจะทนจนกว่าจะลงจากรถ
เออเอาเหมือนกำลังส่องกระจกอยู่เหมือนกำลังเถียงกับตัวเอง
ลูกใครนิสัยเหมือนแม่ไม่มีผิดโชคดีทริปนี้เป็นทริปสั้นๆใช้เวลาในการเดินทางแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนี้สามแม่ลูกเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วชายก็อยากโบกมือบายบายรถไฟพี่สาวก็วุ่นวายรีบวิ่งวิ่งจะหาห้องน้ำมาในลิฟต์ก็ยังมีวายแย่งกันกดลิฟต์อีกแล้วรอบนี้เด็กหญิงเอลิซาบอกว่าเออเธออยากกดก็กดไปเลยฉันอยากเข้าห้องน้ำออกจากลิฟต์มาเจอห้องน้ำแล้วใช่ไหมยังจ้ะยังไม่เจอเมื่อกี้รางรถไฟมันอยู่บนดินใช่ไหมเราต้องลงลิฟต์มาชั้นล่างแล้วก็เดินเดินเพื่อที่จะลอดรางรถไฟมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ต้องมาขึ้นลิฟต์อีกอันหนึ่งเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนไม่ดีมีอยู่ทุกที่พอมาเปิดลิฟต์อันที่สองเพื่อที่จะขึ้นมาข้างบนจ้ะโอ้โหช่ำมากพื้นช่ำเต็มไปด้วยพยายามจะคิดว่าน้ำแต่มันน้ำไม่ได้จริงๆเพราะกลิ่นมันแรงมากนี้เด็กหญิงอิลิซาก็เอาอีกแล้วไม่มาม่าไม่เข้าไปหนูจะไม่เข้าไปลิซาลิฟต์มันมีตัวเดียวลูกยังไงเราก็ต้องขึ้นลิฟต์อันนี้เพื่อที่จะไปห้องน้ำแบกรถเข็นขึ้นบันไดไม่ไหว
โชค ตอน น้อง ทำ แต่ ออก คือ คน พื้น เยี่ยว รอบ เอลิ มามัม ใครมามะใครเป็นคนมาฉี่ในลิฟต์
ทำแบบนี้ไม่ได้นะมันผิดนะอ่ะไปเถอะเราไปเถอะถ้าไม่รีบไปตอนนี้เอลิซาจะเป็นรายต่อไปที่ฉี่ในลิฟต์นะลูกนี้เด็กหญิงเอลิซาได้เข้าห้องน้ำแล้วนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกคนเลิกเกรงหน้าทองได้ปัญหายังไม่หมดแค่นั้นลูกสาวบอกว่าหนาวแล้วแม่ไม่ได้เอาแจ็คเก็ตมาเลยแก้ปัญหาด้วยการใส่เสื้อแขนยาวไว้ข้างในแล้วก็ใส่เดรสคลุมอีกชั้นหนึ่ง
ตอน แต่ มา ต่อให้สถานการณ์จะตรึงเครียดแค่ไหนก็จะมีอยู่คนนึงเนาะที่เขาแบบไม่สนใจเพื่อนอะ
นั่งกระดิกขาอยู่บนรถเข็นชิวๆ
สถานการณ์ต่างๆตอนนี้โอเคแล้วเนาะ
และเพื่อให้การเดินทางในครั้งนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นอมขนมนมเนยอย่าให้ขาดใครจำได้บ้างเราเคยมาเมืองนี้เมื่อปีที่แล้วจะพาลูกมาสวนสัตว์นี่แหละตอนนั้นมาแบบไม่ดูตามาตาเรือถึงปรากฏว่าสวนสัตว์เขาปิดไปแล้วสัตว์ที่สวีเดนเนี่ยเขาจะเปิดเฉพาะหน้าร้อนเนาะ
ลูก มี แต่ มา คือสวนสัตว์ เออแล้วฤดูหนาวเขาเอาสัตว์ไปไว้ไหน
เด็กๆตื่นเต้นกับอะไรรู้ไหมรถเมล์สีเขียวเมืองที่เราอยู่รถเมล์จะเป็นสีขาวแล้วก็เป็นคันยาวๆที่คล้ายๆรถไฟเห็นรถเมล์คันเล็กๆแบบนี้เด็กๆก็ตื่นเต้นกันมากคันที่เราจะนั่งไปสวนสัตว์เนี่ยในป้ายบอกว่าต้องรออีก10นาทีดีที่เมื่อกี้แวะซื้อขนมมาอย่างนั้นบันเทิงแน่นอนเนื่องจากเป็นการมาครั้งแรกเนาะเราก็หาข้อมูลแล้วก็ท่องมาอย่างดีแล้วว่านั่งแค่2ป้ายเท่านั้นนั่งแค่2ป้ายเท่านั้นนั่งแค่2ป้ายเท่านั้นหน้าจอก็มีบอกว่าเนี่ยป้ายหน้าสวนสัตว์เดี๋ยวต้องพาลูกลงแล้วรถเมล์ที่สวีเดนเนี่ยจะมีปุ่มสีแดงสำหรับคนปกติทั่วไปแล้วก็ปุ่มรถเข็นแล้วก็ปุ่มคนชราเป็นผู้สูงอายุหรือว่ารถเข็นเนี่ยคนขับเขาก็จะเอียงรถให้มันราบกับฟุตบาทเราก็จะลงง่ายๆก็กดปุ๊บไปหนึ่งที
คือ ได้อะ มาก โชค และ แถม คือนะ ถ้า เรา ตอนนั้น
ก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มีเสียงตีดอะไรนะอาจจะไม่เหมือนรถเมล์ที่บ้านเราอย่างที่บอกว่าเราไม่เคยมาก็เลยไม่รู้ว่ามันถึงตรงที่จะลงหรือยังหรือว่าจะกดอีกรอบดีไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเขาว่าไม่รู้เรื่องยิ่งเป็นต่างดาวอยู่หน้าดูที่จออีกทีมันขึ้นชื่อ
มัน และอย่าง เอ๊ะ เงย ป้ายต่อไปอ้าวเลยสวนสัตว์มาแล้ว
นิ่งไว้นิ่งไว้เราต้องนิ่งไว้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันจะลงป้ายหน้าข้างหน้านี้แหละไม่ได้ลงผิดแต่ใดทั้งสิ้นแต่ป้ายหน้าเนี่ยยังไม่ทันจะได้กดนะมีคนจะขึ้นพอดีเขาก็เลยจอดเลยรีบพาลูกลงอย่างไว
หลงทางไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ลูกสาวเดินไม่ไหวแล้วขอนั่งรถเข็น
อดทนหน่อยนะลูกเดี๋ยวแม่ก็โตแล้ว
ช่วงนี้ที่สวีเดนเป็นอะไรที่แต่งตัวยากมากเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนและลมกระพือนี่คือป้ายนี้ที่เราจะลงแต่ว่านู่นไปลงผิดสุดลูกหูลูกตาโน่นตอนนี้เห็นป้ายสวนสัตว์แหละขอให้ทุกคนสบายใจได้สรุปลงผิดป้ายแล้วพาลูกเดินย้อนกลับมาแล้วเดินเข้าสวนสัตว์มาน่าจะประมาณครึ่งกิโล
สภาพช่ำจักรแร้เปียกช่ำ
ในเมื่อต้นทุนเรามีน้อยก็ต้องพยายามให้มากกว่าคนอื่นคนอื่นเขามารถยนต์สู้เราไม่ได้หรอกเรามารถเมล์ต่อด้วยรถไฟคันยาวยาวแต่สุดท้ายก็มาถึงสวนสัตว์เหมือนกันฮะนี่เพิ่งถึงสวนสัตว์เองเหรอทำไมแม่หอบจังเราจองตั๋วออนไลน์มาตั้งแต่ตอนที่อยู่บนรถเมล์แล้วพอมาถึงตรงทางเข้าก็เอา QR code ให้เจ้าหน้าที่สแกนแล้วก็เดินเข้ามาได้เลยที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่กำลังจดหวยเขียนชื่อลูกชื่อแม่แล้วก็เบอร์โทรแม่แล้วก็จะเอาไปติดเสื้อให้เด็กๆเผื่อพลัดหลงจากผู้ปกครองเขาจะได้ตามตัวแม่ถูกตอนนี้เด็กชายออสการ์ก็ยังงงอยู่ว่าเราอยู่ที่ไหนทำอะไรเนี่ยเอาอะไรมาติดเสื้อให้ส่วนเด็กหญิงอิลิซ่าเราก็ซ้อมกันเนาะว่าถ้าหลงกับแม่เนี่ยต้องบอกเขานะว่าแม่ชื่ออะไรเบอร์โทรอยู่ตรงนี้พ่อชื่ออะไรมาจากเมืองไหนก็บอกเป็นด้วยนะแต่เขาจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่านั้นอีกเรื่องเพราะว่าลูกสาวยังพูดไม่ค่อยชัดเนาะเสร็จแล้วก็เตรียมกันกับลูกสาวว่าถ้าเอลิซ่าหามาม่าไม่เจอให้ยืนอยู่กับที่นะลูกหยุดอยู่ตรงนั้นห้ามเดินไปไหนเดี๋ยวมาม่าจะเดินกลับไปหาเองไม่อย่างนั้นเราจะหากันไม่เจอต้องเตรียมกันไว้ก่อนเราไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้สามแม่ลูกอยู่ด้านในสวนสัตว์แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ไปดูสัตว์โดนสกัดด้วยละครเวที The Musical แล้วดูลูกสาวแม่บอกว่าป้ายนี้ห้ามแกะออกห้ามหล่นหายนะเดี๋ยวจะหามาม่าไม่เจอนะก็เลยเอามือจับไว้ตลอดแบบนั้นจังหวะนี้ก็คือสองพี่น้องไม่ไหวแล้วเก็บอาการไม่ไหวแล้วจ้าต้องเต้นแล้วมาสวนสัตว์มาดูสัตว์ไม่ใช่มาเต้นเต้นเสร็จแล้วตอนนี้ก็คือจะไปแล้วนะจะไปดูสัตว์กันจริงๆแล้วนะอ้าวโดนสกัดด้วยของเล่นอีกแล้วกลับมาลูกกลับมาเราต้องไปดูสัตว์ก่อนสัตว์ตัวแรกที่อยู่ตรงทางเข้าเลยที่เราได้เห็นก็คือน้องอูเด็กๆก็ว้าวตื่นเต้นกันมากคนอื่นอาจจะมีคำถามเรื่องสัตว์ลูกสาวดิฉันก็ถามว่าทำไมมันเหม็นมามาทำไมมันเหม็นในนี้แล้วก็คือพูดเสียงดังอีกแล้วแม่ก็ต้องกัดฟันตอบว่าในสวนสัตว์มันก็เป็นกลิ่นแบบนี้เลยลูกตัวต่อมาที่ได้เห็นก็คือเสือดาวเสร็จแล้วก็พาเด็กๆมาส่องสิงโตถูกใจเด็กชายออสการ์มากเพราะว่าเขาชอบพูดว่าออสการ์เป็นสิงโตนะออสการ์เป็นสิงโตนะแล้วก็ทำเสียงเหมือนสิงโตเห็นแต่ในทีวีวันนี้ได้เห็นของจริงแล้วความจริงเราเดินผ่านสัตว์มาหลายอย่างแล้วนะแต่ว่าไม่เห็นเพราะว่าสัตว์บางตัวมันก็ไปนอนหลบอยู่หลังโขดหินหลังต้นไม้เราก็มองไม่เห็นก่อนจะแวะเข้าไปดูเต่าเด็กๆก็ขอไปเล่นของเล่นปีนพี่เต่าก่อนลิงไหนๆที่ว่าซนก็ยังไม่เท่าลูกดิฉัน <laughs> ไม่วันนี้เรียบร้อยอยู่นะว่าไปเรียบร้อยกว่าลิงนิดนึงเด็กชายออสการ์เห็นลิงก็เลยร้องเพลงลิงพร้อมกับท่าเต้นประกอบเพราะทุกที่คือหน้าฮ้านและในที่สุดเราก็ตามหาน้องเต่ายักษ์จนเจอตัวใหญ่มากเจอเต่าให้ทำอะไร แป้งจ้ะแป้งฝุ่นมาหนึ่งกระป๋องโบกกระดองแล้วก็ดูเลข
นั่นออสการ์ดูสิลูกดูสิเห็นเลขไหมบอกแม่ด้วย
เด็กหญิงเอลิซาบอกว่าเต่าในหัวของเขาคือมันตัวเล็กที่เคยเห็นในทีวีไงไม่คิดว่าตัวจริงมันจะใหญ่ขนาดนี้แม่ก็เลยต้องพาเดินมาดูเต่าตัวเล็ก
ต่อจากน้องเต่าเมื่อกี้เราก็มาดูน่าจะลิงหรือชะนีจำไม่ได้
จุดหมายต่อไปก็คือลูกสาวอยากดูฟลามิงโก
อันนี้คือตัวอะไรไม่รู้จักชื่อ
ตอนนี้สลับกันให้เด็กหญิงเอลิซานั่งรถเข็นบ้าง
เดินมาไกลจนหอบแล้วลูกหล่อไม่ใช่แม่เดินจนหอบ
คนอ้วนนะเนาะหอบง่าย
ส่วนเด็กชายออสการ์สู้มากเดินแบบแทบไม่นั่งรถเข็นเลย
ชื่อเราจะว่าพลังเยอะนั่นจะพังรั้วเขาแล้วหนึ่งเอามาเร็วไปไปต่อ
คือสวนสัตว์ที่เนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่เท่ากับแบบสวนสัตว์โคราชหรือว่าเขาดินนึกภาพออกไหมเพราะที่บ้านเราอ่ะมันเดินไม่ไหวต้องใช้เป็นรถไฟแล้วก็นั่งแล้วก็ลงแล้วก็นั่งใช่ไหมขนาดสวนสัตว์ที่เนี่ยมันก็พอเดินไหวแต่คำว่าเดินไหวของฝรั่งก็คือเดินจนขาล้าภารกิจตามหาฟลามิงโกของเด็กหญิงเอลิซาสำเร็จแล้วแต่พอมาเห็นจริงๆลูกสาวบอกว่าฟลามิงโกมันน่าเบื่อมากเลยนะมาม่าไม่ทำอะไรเลยยืนนิ่งๆแล้วก็ดูแผนที่เลือกว่าจะไปดูสัตว์อะไรช่วงแรกแม่วิ่งตามใช่ไหมตอนนี้ก็คือเดินตามหลังแม่พลังหมดนี่ไงนี่ไงบอกแล้วเพราะทุกที่คือหน้าฮ้านเต้นอีกแล้วจ้าคือพอเดินไปเจอสัตว์ตัวไหนที่มันจะมีเพลงที่เขานึกออกเขาก็จะร้องแล้วก็เต้นตอนนี้สามแม่ลูกพากันมายืนส่องดูน้องแมวน้ำน่ารักดุกดิกสภาพอากาศวันนี้โอเคเลยไม่ร้อนมากแต่ก็ยังเปียกอยู่ดีจักแร้เปียกอันนี้คือเสือชีตาที่วิ่งไวที่สุดในโลกและนี่เด็กชายออสการ์มีความอยากแบบเดินมือล้วงกระเป๋าเท่ๆแต่ดันล้วงผิดรูอ่ะไม่เป็นไรเท่เหมือนกันสัตว์ตัวสุดท้ายที่เราจะดูก็คือหมาจิ้งจอกแม่ไม่ไหวแล้วตอนนี้หิวข้าวมากมาโดนสกัดด้วยของเล่นอีกแล้วข้าวเที่ยงต้องรอไปก่อนจ้ะเด็กชายออสการ์พยายามจะแกะป้ายชื่อออกแม่ก็เลยต้องเอามาติดไว้ข้างหลังเขาจะได้ไม่เห็นออสการ์ยังเล็กมากไงก็ไม่เข้าใจเหตุผลว่าติดไปทำไมสภาพตอนนี้ก็คือเข็นลูกขึ้นเนินเพื่อจะไปร้านอาหาร
ชีวิตติดคอนเทนต์นะเนาะพอมาถึงร้านอาหารใช่ไหมสั่งอาหารเสร็จสามแม่ลูกก็นั่งรออย่างใจจดใจจ่อจากประสบการณ์การมาครั้งที่แล้วเรารู้ว่าอาหารที่เนี่ยรอนานมากแต่พาลูกนั่งเล่นไปสักพักอ้าวอาหารมาเสิร์ฟไวมากและด้วยความหิวโหยสามแม่ลูกก็กินกันอย่างไวสักพักพนักงานเดินมาบอกว่าขอโทษนะเราเสิร์ฟผิดโต๊ะดิฉันก็อ้าวแต่กินไปแล้วทำยังไงล่ะคือโต๊ะที่เขาจะไปเสิร์ฟเบอร์21ของเราเบอร์20พนักงานบอกว่าถ้าเธอโอเคก็กินต่อได้เลยเพราะว่าเมนูเดียวกันเมนูอะไรก็ไม่สนแล้วตอนนี้หิวมากมองไปโต๊ะข้างๆเห็นคุณยายกับหลานนั่งอยู่สงสารแต่ว่าทำยังไงได้เรากินไปแล้วแล้วก็มันไม่ใช่ความผิดของเรากินข้าวเข้าห้องน้ำห้องท่ากันเสร็จแล้วก็ไปจ้าลุยต่อสวนสัตว์ที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีสัตว์ให้ดูแล้วก็ยังมีโซนสวนสนุกและเครื่องเล่นอีกด้วยเด็กอายุเท่านี้เนาะไฮไลท์ของการมาสวนสัตว์ครั้งนี้ไม่ใช่ดูสัตว์จ้ะก็คือการเล่นเครื่องเล่นเนี่ยจากเครื่องบินเมื่อกี้เราก็มาต่อกันที่รถไฟเหินเวหาเป็นของเด็กก็จริงแต่เวลามันลงเร็วๆแล้วก็ยกไปยกมาน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะก็เลยทำให้ได้เห็นโมเมนต์ซึ้งๆของสองพี่น้อง
เด็กชายออสการ์บอกว่ากลัวพี่สาวก็เลยกอดแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรนะพี่อยู่ตรงนี้
ปลอบใจกันเหมือนกับไม่เคยหยุมหัวกันมาก่อนและก็ต่อด้วยเครื่องเล่นอื่นๆอีกมากมายต่อกันด้วยกิจกรรมตกเป็ดที่ลูกสาวมีความเข้าใจว่าถ้าตกแล้วจะได้เป็ด
ตกเสร็จแล้วได้ตุ๊กตาอันนี้ไม่เอาจะเอาเป็ดต้องอธิบายกันอยู่นานถึงจะเข้าใจปกติเด็กชายออสการ์นอนกลางวัน2ชั่วโมง
วันนี้นอนยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยตื่นแล้ว
เด็กชายออสการ์ตื่นขึ้นมาแล้วอยากได้ปลาโลมาเหมือนพี่ก็เลยต้องกลับไปตกอีกรอบนึงรอบนี้โชคดีมากได้ปลาโลมาตัวใหญ่เลยพอได้ปลาโลมาตัวใหญ่สมใจแล้วเด็กชายออสการ์ทำอะไรรู้ไหม
นอนต่อกับพี่สาวก็เลยได้นั่งพักกินไอติมกันชิวๆ
แม่ ถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับบ้านกันแล้ว
ขากลับก็เหมือนเดิมพาลูกเดินจากสวนสัตว์ไปที่ป้ายรถเมล์ตรงถนนใหญ่
เสร็จแล้วเราก็จะนั่งรถเมล์ไปที่สถานีรถไฟ
พอเดินมาถึงป้ายรถเมล์เด็กชายออสการ์ตื่นพอดี
สัญญาว่ารอบนี้เราจะไม่พาลูกลงผิดป้ายอีกแน่นอน
ตอนนี้มาถึงสถานีรถไฟแล้วนะ
ระหว่างที่รอรถไฟขนมนมเนยต้องพร้อม
โชคดีมากที่เมื่อกี้ได้ปลาโลมามาสองตัวเด็กก็เลยไม่วิ่งวุ่นเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ที่แปลว่าวิ่งเล่นไปทั่วเลยจ้ะแต่ว่าโชคดีมันเป็นสถานีรถไฟเล็กๆ แล้วก็คนไม่เยอะไงข้างใน
รถไฟมาแล้ว ผู้โดยสารท่านอื่นเห็นเรามากับรถเข็นเขาก็ใจดีให้เราขึ้นก่อน
ตู้ที่เรานั่งเนี่ยจะเป็นตู้พิเศษสำหรับจักรยาน รถเข็นเด็กแล้วก็ผู้พิการ
และแน่นอนจากตู้นี้ก็จะเต็มไปด้วยเด็กเล็กทุกช่วงอายุ
คุณแม่ที่นั่งข้างๆ เขามาพร้อมกับเด็กอายุเท่ากันกับลูกดิฉัน แต่ว่าเป็นผู้ชายสองคน คนเล็กก็คือร้องกรีดตลอดทางจะไม่ยอมนั่งบนรถเข็น คนพี่ก็วิ่งวุ่นแม่เขาก็พยายามทุกวิถีทางร้องเพลงเอาโทรศัพท์ให้ดูเอาขนมให้เอาหนังสือให้
เด็กหญิงอิลิซาเห็นดังนั้นแล้วก็อึ้งพร้อมกับพูดว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ อยู่บนรถไฟห้ามเสียงดัง
ตอนแรกตัวเองก็ดัง แต่เจอคนอื่นดังกว่าก็เลยเงียบไป
โชคดีที่ลูกบ้านนี้ได้แม่เสียอะไรไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
เป็นเด็กเรียบร้อยใช่ไหม
ไม่ใช่อยากได้หน้า
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงตอนนี้ถึงเมืองที่เราอยู่แล้วจ้ะถึงบ้านแล้วใช่ไหมยังต้องนั่งรถเมล์เข้าบ้านอีก ลงจากรถเมล์ได้พาลูกเดินเข้าบ้านป๊าป๊ามังคุดโผล่มาจากไหนไม่รู้
มาดักรอเราและลูกห่างจากบ้าน 100 เมตรถ้วน
ยังอุตส่าห์มาเนาะไม่รออยู่ที่บ้านเลยล่ะ
เด็กชายออสการ์พอเจอป๊าป๊ารีบเล่าเลยว่าได้ขึ้นเครื่องบิน
เอ้าแล้วที่พาเดินดูสัตว์จนหอบละจำไม่ได้
กลับมาถึงบ้านป๊าป๊ามังคุดทำผัดกะเพราไว้รอหายเหนื่อยเลย
ต่อด้วยขนมชั้นถูกใจเด็กชายออสการ์มาก
วายยอขอบคุณเด็กๆ ที่ให้ความร่วมมือในการเดินทางครั้งนี้เป็นอย่างมาก
น่ารักแบบนี้วันหลังจะพาไปเที่ยวอีก ถ้าแม่ถูกหวย ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เฮดัว